もたやすいことだがな。
โอ้โห cutscene อย่างเท่อะบอกเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับตัวละครนะครับที่ผมมีอยู่นะครับก็คือตัวละคร 5 ดาวที่ผมมีอยู่นั่นเองนะครับก็คือตัวละครเงาแห่งรุ่งอรุณ Diluc เจ้าของร้านไวน์โอ้โหไม่รู้เป็นอะไรนะครับชื่อ Diluc เนี่ยผมคอยจะแบบพูดผิดตลอดข้อมูลตัวละครของ Diluc นะครับสำหรับตัวละคร Diluc นะครับจะมีชื่อเต็มว่า Diluc ลาวินด้านะเขาจะเกิดวันที่ 30 เมษายนนะครับครอบครองธาตุไฟกลุ่มดวงดาวเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มดวงดาวของนกฮูกด้วยความเป็นสุภาพบุรุษที่ร่ำรวยที่สุดในมอนสตาร์นะครับและมีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมนะครับ Diluc นั้นมักแสดงตัวเองนะครับเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบงดงามอยู่เสมอแต่เบื้องหลังความงดงามนั้นกลับซ่อนไว้ด้วยจิตวิญญาณแห่งนักรบอันเร่าร้อน ที่พร้อมจะอุทิศตนเพื่อปกป้องเมืองมอนสตาร์อย่างเต็มที่ด้วยการนี้ทำให้เขาสามารถลงมือกับใครก็ได้ที่กล้ามาทำร้ายเมืองของเขาเองวิธีการรับตัวละครตัวนี้นะครับก็เปิดได้จากกาชานะครับโอเคนะครับมาดูในด้าน skill ของ Diluc มากนะครับ skill Diluc นี่ก็มี skill แรกเลยนะครับ Tempest Sword นะครับถ้าชาร์จโจมตีนะครับค่อยๆนะเสีย stamina เพื่อฟาดฟันอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเราคลิกค้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับมาถึง skill ต่อมานะครับ Searing Onslaught ฟันดาบนะครับไปข้างหน้าสร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟนะครับ skill นี้นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ติดต่อกัน 3 ครั้งนะครับเมื่อไม่ได้ใช้ต่อเนื่องใน 5 นาทีนะครับจะติด cooldown ตามปกติต่อไปนะครับเป็น skill นะครับ Dawn นะสร้างเปลวไฟขึ้นมารอบตัว Diluc กระแทกหน้าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะให้กระเด็นออกไปจากนั้นนะครับดาบจะติดไฟนะครับก่อนที่จะเรียกนกฟีนิกซ์ออกมาเพื่อโบยบินโจมตีศัตรูทั้งหมดเป็นแนวเส้นตรงนะครับด้วยธาตุไฟ skill ต่อมานะครับก็จะเป็น skill Relentless นะครับ ถ้าโจมตีของ Diluc จะใช้ค่า stamina น้อยลง 50% และมีระยะเวลาเพิ่มขึ้นต่อมาครับก็มาที่ skill นะครับ Blessing of Phoenix นะครับหรือพรแห่ง Phoenix นะครับหลังจากที่ใช้ skill นะครับ Dawn จะมี buff นะครับเป็นเวลา 12 วินาทีนะครับเป็นโบนัสธาตุไฟเพิ่มขึ้น 20% นะครับรวมถึงทำให้การโจมตีปกติและท่าชาร์จโจมตีครับกลายเป็นธาตุไฟครับ ต่อมานะครับ Diluc เนี่ยก็ยังมี skill การ เรียกว่า Cook of Battle นะครับ Diluc เนี่ยจะได้แต้มนะครับ เพิ่มอีก 1 แต้มนะครับ เมื่อเราแบบทำอาหารในระดับ Perfect นะครับคุณผู้ชม อันดับต่อมาเรามาดูจุดเด่นกับจุดด้อยของตัวละคร Diluc กันหน่อยนะครับ สำหรับจุดเด่นเนี่ยก็แน่นอนนะครับสำหรับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีการโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ skill โจมตีด้วยธาตุไฟเนี่ยจะสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ 3 ครั้งใช่ไหม เห็นไหมครับคุณผู้ชมถ้าเรากด E หรือว่าคุณผู้ชมใช้ skill รองเนี่ยมันจะโจมตีได้ 3 ครั้งนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่รุนแรงมากนะครับ ต่อมานะครับมาดูทางด้านจุดด้อยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับสำหรับสายดาบใหญ่เนี่ยก็ต้องเคลื่อนไหวนะครับค่อนข้างช้า หรือว่าการโจมตีเนี่ยจะช้าลงนะครับ Artifact เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Resolution of Sojourner นะครับนี่ครับถ้าเราใส่ในเซตนี้นะครับได้ 2 อันนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรา 18%นะครับ แล้วก็ถ้าใส่ครบ 4 อันนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical ของการชาร์จโจมตีครับได้ถึง 30%เลยนะครับ เพราะว่าหลักๆส่วนใหญ่ของ Diluc เนี่ยถ้าฟันธรรมดาก็กดชาร์จโจมตีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นเซตชำนาญธาตุก็ได้นะครับ ต่อเลยดีกว่าต่อเลยดีกว่า มาดิ จะเข้าเมืองพี่เหรอ ไอ้น้องอุ้ยเป็นไงเล่าหนึ่งทีสองทีสามเฮ้ย skill ulti มา ปาดไปดี ปาดเค้กไปดีอีแหลงบิน อีแรงบิน เออ จะพูดว่าอีแรงเมื่อกี้แต่พูดผิดเอ้ยเอ้ยจะโปะเอาเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยล่วงไปดิ โอ้โห เป็นไง ดาบฟาดไป ฟาดไป เฮ้ย โอ้ย นี่ดูการฟันของ Diluc นะครับ จะแบบพลิ้วมาก ผมชอบมากเลยแบบเวลาเรากดค้างแล้วแบบจะเป็นสายเอวอ่อนจะเอวอ่อน สองที จะเอวอ่อนจะเอวอ่อนเอ้ยเอ้ย โอ้ เพียงกระเด็นไปกระเด็นไป เฮ้ย มันยังมีอีกเยอะเท่าไหร่วะเนี่ย มีเท่าไหร่วะเนี่ย ดาบฟินิกซ์นกอีแร้งโอ้โห บินไปดิไม่ใช่นกอีแร้งนกอินทรีโอ้โหเนี่ยผมชอบมากเลยเวลาเราฟันไปเนี่ยเราจะได้แบบ buff ดาบของเราเนี่ยจะมีติดธาตุไฟนะครับเวลาเรา ตีธรรมดาเนี่ยมันก็จะ ติดไฟเออจะติดอุ้ย ไอตัวนี้นะเวลาทำลายโล่เกราะมันต้องใช้ธาตุตีใช่ไหม ต้องใช้ธาตุไฟ อุ้ยโอ้โอ้โอ้ หนีก่อนหนีก่อนตอนนี้ ตั้งหลักตั้งหลักผมต้องใช้บาบาร่ามาฮิวอ่ะจังหวะเนี้ย น้องบาบาร่าต้องมาฮิวอ่ะ
元気出してよ。
ผมจะเพิ่มพลัง Diluc อีก โอเคโอเคพลังเต็มพลังโอ้ย มันเยอะเกิน เอ้ยสับไปสับไป เฮ้ย ต้องหลบก่อนครับคุณผู้ชม หนึ่งทีสองอุ้ยทำไมแข็งบ่อยอย่างนี้ ร่างกายผมมันแข็งร่างกายผมมันแข็งเดน Diluc ร่างกายแข็งเฮ้ยลิ้นพันลิ้นพันหนึ่ง เฮ้ย สองสามกูจะสไลด์หลบทำไมวันนี้เมื่อกี้ อุ้ยเหลือตัวสุดท้ายละตัวคนเดียวหัวหายนะเพื่อนคนเดียวหัวหายนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลอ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 ยโอ้ย พี่ไม่ใช่ลูกโป่งนะเอาตรงนี้ต้องฮิวก่อนนะครับผมเปลี่ยนบาบาร่ามาฮิวก่อนเมื่อกี้ฟันไปฟันไป combo ไป combo ก่อนธาตุน้ำไปสายฟ้าน้ำต้องใช้สายฟ้าดิ ติดไปนำร่องไป ชาร์จไฟครับชาร์จไฟ overload overload จังหวะนี้ ฟันไปเดี๋ยวได้เด้งเดี๋ยวได้เด้งพี่ว่าเดี๋ยวได้เด้งนั่นไงโอ้โหเด้งอยู่บนฟ้า ulti มาทำไงแต่เราชอบเอลซอ่อนเอลซอ่อนไปก่อนนะครับจบไปดิ บอกแล้วอย่ามายุ่งกับเมืองของพี่นะ โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ
所詮は雑談している時間は。
問題も解決したし、
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าอยาก
酒場に戻ろう。
รู้อะไรหรือว่ามีคำถามหรือว่าอยากจะแนะนำผมเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ホフマンが戻ってくる前に。